อำเภอโพธิ์ชัยประชุมติดตามการเตรียมความพร้อมจัดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพธิ์ชัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสมหวังวงคำ นายอำเภอโพธิ์ชัย เป็นประธานประชุมติดตามการเตรียมความพร้อม จัดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพธิ์ชัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่ สามสิบ ซึ่งเป็นงานประเพณีประจำปีของอำเภอโพธิ์ชัย โดยกำหนดจัดขึ้นในสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอโพธิ์ชัย และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง และกำนันทุกตำบล ร่วมประชุมณห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลตำบลชัยวารี ซึ่งได้มีการกำหนดจัดงานประเพณีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอโพธิ์ชัย กิจกรรมที่สำคัญได้แก่ วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีบุญคุณลาน วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเช้า มีพิธีทำบุญตักบาตรด้วยข้าวจี่ การออกร้านนิทรรศการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ การประกวดผลผลิต การประกวดผลผลิตทางการเกษตร และของดีเมืองโพธิ์ชัย ภาคบ่ายจะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพธิ์ชัย พร้อมชมขบวนแห่อันสวยงามจากทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกตำบล การแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และชมศิลปินนักร้องลูกทุ่งดอกหญ้า ต่ายอรไทย ซึ่งในงานได้มีการชมฟรีค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมชมร่วมเชียร์ และเป็นกำลังใจให้สาวงามจากทุกตำบล ในการประกวดนางงามบุญข้าวจี่ และการแสดงของนักเรียนนักศึกษา การประกวดของดีข้าวจี่ลีลา และชมมหรสพหมอลำชื่อดัง อีสานนครศิลป์ และวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนุกสนานม่วนซื่นกับการประกวดร้องเพลง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นสามัคคี และชมมหรสพสมโภชจากวงดนตรีชื่อดัง
เอาไว้โดนมาไหนมันสิเนา โอ้ยมีแต่สีเขียวคือผู้ซื้อสีแดง คนบ่มีแล้วเขาบูจากเราเฮาดอกซื้อเลย
โอ้ย อย่ายองเล่าเด้อ
เพิ่นบ่ขายสีแดงบ่ครับท่านกำนันสุดครับ ไม่ปลัดอ่าปปอหลังครับ ปปปอหลัง อ่าไม่ขายสีแดงเหรอรอบรอบรอบเดึก